ส่วนกรณีของนายบุญจงวงศ์ไตรรัตน์และนายเกื้อกูลด่านชัยวิจิตรที่ได้รับการเลือกตั้งกลับเข้ามาแล้วจะกลับมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับวันนี้ท่าทีของนายกรัฐมนตรีไม่ได้ขัดข้องอะไรเพียงแต่ว่าขอให้ทางกกต.รับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเสียก่อนแล้วก็ให้พรรคต้นสังกัดเสนอชื่อเข้ามาครับ โดยที่นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่าไม่มีปัญหานะครับถ้าหากว่าจะให้นายบุญจงวงศ์ไตรรัตน์ว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสจังหวัดนครราชสีมาจากพรรคภูมิใจไทยและนายเกื้อกูลด่านชัยวิจิตรว่าที่สสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากพรรคชาติไทยพัฒนากลับเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีเพียงแต่ว่าต้องรอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.รับรองผลการเลือกตั้งแล้วให้พรรคต้นสังกัดเป็นผู้เสนอชื่อเข้ามาซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้มีการหารือกันถึงเรื่องดังกล่าว
ปรับครม.เห็นคุณบุญจงกับคุณเกื้อกูลได้สสจะกลับมาตำแหน่งเดิมไหมฮะ
ต้องรอให้รับรองให้เรียบร้อยครับ
โดยรูปแบบจะเหมือนกับกรณีของคุณสุเทพไหมคะพอรับรอง
ขึ้นอยู่กับพรรคครับขึ้นอยู่กับพรรค
คือตอนนี้อย่างภูมิใจไทยเขาก็ยืนยันแล้วว่าจะมีการเสนอชื่อคุณบุญจงกลับ
ยังไม่ได้บอกผมนะครับแต่ว่าอยู่ที่แต่ละพรรคก็จะเสนอมานะครับแต่โดยหลักก็ต้องรับรองก่อน
โอกาสที่จะกลับมา
ก็อยู่ที่พรรคเขาครับจะเป็นผู้พิจารณาครับ
เสนอใครมา
ครับ
มันเท่ากับ
ผมไม่ได้ขัดข้องอะไร
และในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงผลการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคอีสานว่าถึงแม้ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะพ่ายแพ้แต่ว่าเมื่อดูจากคะแนนเสียงที่ได้รับแล้วก็ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง5เท่านะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการสะท้อนว่าประชาชนนั้นพอใจผลงานของรัฐบาลครับ